สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุขคนนะคะแฟนคลับ FC ที่น่ารักของหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะ มื้อนี้หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะมาเที่ยวงานบุญบั้งไฟค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่บ้านโพนเขวาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้มาเจอกับบั้งไฟค่ะพี่น้องในอันน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เป็นบั้งไฟน้อยเอาไว้จุดถวายปู่ตาเอาไว้จุดเล่นจุดอันนี้เฮานะคะ ตามบ้านของเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะคะเนี่ยค่ะ ในราคาที่บ่แพงค่ะพี่น้อง10 บาท 20 บาท 30 บาทนะคะ ในราคาเริ่มต้นนะพี่น้องนะคะ10 บาทก็ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง10 บาทก็บั้งใหญ่อยู่เด้นะคะ เนี่ยค่ะ20บั้งไฟจวดก็มีนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ หลายแห้งค่ะพี่น้องคะพามาชมนะคะ บั้งไฟน้อยนะคะ ที่งานบุญบั้งไฟค่ะบ้านโพนขวาวอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะพ่อแม่พี่น้องมีหอดบั้งไฟตะไลนะคะ พี่น้องค่ะ พร้อมด้วยบั้งไฟจวดน้อยๆค่ะ พี่น้องเอาไว้ จุดในกรณีที่บ่มีสถานที่นะคะ นะคะหลายแห้งค่ะพี่น้องนานๆที่ค่ะจังไดมาพอจังไดมาเจอนะคะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของร้านนะคะ เป็นสร้างเทนะคะ กับ น้องๆบ่แม่นบ่น้องๆนะคะ นะคะคันว่าลูกก็คือสิบ่แม่น <laughs> ลูกบ่ ลูก <laughs> ลูกนี่สิใหญ่ซ่าพอแล้วนะคะ ตอนนี้ ใหญ่กว่าพอแล้วนะคะ ตอนนี้ ผลิตบั้งไฟเฮาอยู่ที่อำเภอโนนคูนเนาะบ้านหยังคะ
บ้านหัวเราครับตำบลบก
บ้านหัวเราตำบลบกอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ พี่น้องเป็นค่ายของเพิ่นเองเลยนะคะ เป็นช่างทำบั้งไฟฝีมือเลยนะคะ ทุกคนค่ะใครอยากได้บั้งไฟนะคะ ไปจุดถวายปู่ตา ไปจุดถวายเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ต่อมาได้นะคะที่เบอร์โทร
เบอร์โทรก็081-063-9832 ครับ
โอเคนะคะ เป็นเบอร์โทรของสร้างเทโดยตรงเลยนะคะ พี่น้องคะไม่มีการผ่านนายหน้า ไม่มีนายหน้า ไม่มีค่าโฆษณานะคะ พี่น้องคะ อันนี้หมอลำศิริพรหนองสมุนตั้งใจมาถ่ายทำเพื่อให้ พี่น้องนะคะ ได้รับชมนะคะพ่อแม่พี่น้อง บุญบั้งไฟประเพณีบุญบั้งไฟที่บ้านโพนขวาวอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษกันเองค่ะ